สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้เข้ามาอยู่ในป่าเลย ไม่มีที่ถ่าย เนื่องจากวันนี้ฝนตก อ่ะ เอาอย่างนี้ครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆ หลายคนครับที่ถามผมว่าปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ย เขาให้ผลผลิตเต็มที่เนี่ย ตอนไหน อ่า ผมมาตอบเพื่อนๆสั้นๆเลยครับ คลิปวันนี้ จริงๆเนี่ยฝรั่งกิมจูเนี่ยเขาให้ผลผลิตตั้งแต่เวลาเราซื้อต้นพันธุ์มานะครับ เขาก็จะมีดอก มีดอกมีผลมาเนี่ยแบบนี้ มันมาตลอดเลย แต่ว่าเราก็ยังไม่เอา เราจะเริ่มไปห่อจริงๆอ่ะ อย่างของผมเดือนที่แปด ดังนั้นเนี่ย ฝรั่งกิมจูก็จะเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปีแรก ปีที่สอง ปีที่สามนี่ก็จะเริ่มให้ผลผลิตตามมาตามมาเป็นขั้นบันได ส่วนจุดที่สูงที่สุดเนี่ยฮะ ผมมองว่าเป็นปีที่สี่ เพราะว่าในตอนที่ผมปลูกนะครับ ปีที่สี่เนี่ย ผลผลิตต่อไร่ของผมตอนนั้นผมทำหนึ่งไร่เนี่ย ผมก็ได้ถึงหนึ่งแสนบาทอยู่ครับ ตอนนั้นเนี่ย ไอในหนึ่งต้นเนี่ย อย่างต้นไซส์นี้ของผมเนี่ย ผมก็จะห่อประมาณหนึ่งร้อยลูกขึ้นไป แล้วการห่อของผมก็คือ ผมไม่ได้ห่อเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ ผมห่อตลอดและเก็บขายตลอด คือผมทำแบบนั้นตลอด ปกติเพื่อนๆหลายคนอาจจะทำเป็นรุ่น คือทำเป็นชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดต่อปี แต่กรณีของผมคือผม ผมทำแบบห่อตลอด เก็บตลอดแบบนั้นครับ แล้วที่สำคัญครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจุดสูงสุดมันอยู่ที่สี่ปีเสมอไปนะครับ ตรงเนี้ยน่ะมันขึ้นอยู่กับว่าการดูแลต้นพันธุ์ การดูแลต้นฝรั่งกิมจูของเรา ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม อย่างเพื่อนๆบางคนอาจจะเร่งปุ๋ยเร่งยา ตรงนั้นก็อีกแบบหนึ่ง แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมทำแบบปลอดสารเคมี ไอการให้ผลผลิตก็อาจจะช้ากว่า หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้ใช้ยานะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษาดู แต่ว่าการจะทำให้ฝรั่งเนี่ยออกเยอะออกน้อยเนี่ยที่สำคัญอยู่ที่การตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อนๆ เวลาตัดแต่งกิ่งก็พยายามให้ต้นมันโล่งโปร่งลมพัดผ่าน การใส่ปุ๋ยก็ใส่อย่างสม่ำเสมอ รดน้ำให้เพียงพอ เพราะถ้าเวลาขาดน้ำเนี่ยเพื่อนๆจะเจอว่าบางทีเนี่ย เวลาเราห่อไปแล้วเนี่ยลูกร่วงหรือไม่ยังไม่ห่อฝรั่งเป็นลูกมาปุ๊บลูกก็จะร่วงไปตรงนั้นสันนิษฐานได้เลยครับว่าน้ำไม่เพียงพอ วิธีแก้ไขก็คือเพิ่มเวลารดน้ำหรือไม่ก็เพิ่มจำนวนครั้งในการรดน้ำไปอีกครับผม อ่า นี่ก็เป็นประสบการณ์ตรงจากผมที่ว่าปลูกฝรั่งกิมจูกี่ปีถึงจะมีผลผลิตให้เราเต็มที่ ผมตอบว่าสี่ปีครับ ในส่วนของผมจากประสบการณ์ผม ส่วนเพื่อนๆคนใดที่คิดต่างเห็นต่างหรือทำวิธีที่แตกต่างจากผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมจะได้เป็นการแชร์ประสบการณ์กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆเนี่ย ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆแล้วกันครับผมอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ